ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสามนิยามแนวเทพเซียนกำลังภายในขึ้นใหม่ แม้ว่าเรื่อง Prince of Tennis ก่อนหน้านี้จะตีพิมพ์ติดต่อกันเพียงไม่กี่เดือน ถึงขั้นที่ไม่ถึงครึ่งปีก็จบแล้ว แต่ฉูขวงก็นับว่าได้กอบโกยแฟนคลับจากนิยายเรื่องนี้มาบ้าง แฟนคลับกลุ่มนี้ติดตามคลังหนังสือ Silver Ball มาโดยตลอด เพื่อรอข่าวสารเกี่ยวกับหนังสือเรื่องใหม่ของฉูขวง ดังนั้นเมื่อเห็นว่าฉูขวงจะปล่อยหนังสือเรื่องใหม่ คนกลุ่มนี้ก็ทั้งตื่นเต้นและคาดหวังมากทีเดียว เร็วกว่าที่ฉันคิดไว้อีกแฮะ นับจากวันที่เรื่อง Prince of Tennis จบจนถึงตอนนี้ เวลาผ่านไปได้ไม่นานนักเขียนคนอื่นๆ เมื่อเขียนนิยายจบส่วนมากก็จะพักไปหลายเดือน แต่ฉูขวงคล้ายว่าจะไม่ได้พักเร่งเครื่องเขียนหนังสือเรื่องใหม่อย่างไม่ลดละ ชอบความตรงเวลาของฉูขวงนี่แหละ ที่มาชอบนิยายแนวกีฬาก็เพราะ Prince of Tennis เลย ผลงานของฉูขวงจบลงแล้วฉันก็ยังตามอ่านนิยายแนวนี้อีกหลายเรื่อง คนที่ตามกระแสเขาในตลาดนิยายมีเยอะแยะ แต่เทียบกับฉูขวงแล้วฉันว่านิยายแนวกีฬาของคนอื่นยังให้ความรู้สึกสนุกน้อยกว่าหน่อย ถึงยังไงฉูขวงก็เป็นปรมาจารย์ หนังสือเรื่องใหม่ของฉูขวงก็คงจะเป็นการแข่งขันกีฬาสินะ น่าจะต้องถามว่านิยายเรื่องใหม่ของฉูขวงเป็นวายหรือเปล่า ฮ่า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 ชมรมเทนนิสโรงเรียนชิงชุนอยู่ดีๆก็โดนพวกเธอแซวจนน่วมแล้วเนี่ย เอาแต่จับคนเขามา ship กันเห็นชัดๆว่าเป็นนิยายแอนวการแข่งขันเทนนิสสีหน้าจริงจัง อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว เพราะเรื่อง Prince of Tennis จะค่อนไปทางนิยายผู้ชาย แต่ละคนในชมรมเทนนิสโรงเรียนชิงชุนถูกถ่ายทอดออกมาในนิยายได้อย่างสมบูรณ์แบบ กอบกับในนิยายเรื่องนี้มีเรื่องราวประจำวันที่น่าสนใจ ชายหนุ่มเหงื่อโทรมกายคลุกคลีกันทุกวัน ทำให้นักอ่านจำนวนมากขนานนามนิยายเรื่องนี้ว่าเป็นนิยายวายในคราบนิยายแนวแข่งขันกีฬา เพราะคุณลักษณะนี้เอง ทั้งๆที่ Prince of Tennis เป็นนิยายผู้ชาย แต่ก็ยังดึงดูดแฟนคลับวัยรุ่นผู้หญิงได้ไม่น้อย แน่นอนว่าแฟนคลับผู้หญิงเหล่านี้ไม่ได้สนใจว่าในนิยายจะแข่งขันอะไรกัน พวกเขาสนใจปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันของตัวละครมากกว่า ใช้จินตนาการของสาววายก็อ่านได้อย่างเพลิดเพลินใจเช่นกัน และเป็นเพราะโลกนี้ให้ความสำคัญกับลิขสิทธิ์ หากไม่มีข้อผูกมัดด้านลิขสิทธิ์ เกรงว่าโดจินคงบินว่อนเต็มไปหมดตั้งแต่แรกแล้ว อย่าได้ดูถูกความสามารถในการสร้างสรรค์ผลงานของสาววายเชียว ถ้าให้พวกเขาเขียนได้อย่างเปิดเผย การหล่อเลี้ยงอุ้มชูเว็บไซต์นิยายที่ผู้ชายไม่คลิกเข้าไปดูก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไร แต่กระนั้นแล้วสิ่งที่ควรค่าแก่การกล่าวถึงก็คือ แฟนคลับแทบทุกคนล้วนคิดว่าฉูขวงจะเขียนแอนวการแข่งขันกีฬาต่อ ถึงอย่างไรตลาดของนิยายแนวนี้ฉูขวงเองก็เป็นคนบุกเบิก หลังจากบุกเบิกตลาดครั้งใหญ่เขาคงไม่มีทางปล่อยผลงานของเรื่อง Prince of Tennis ที่เขาฝ่าฟันมาทิ้งไปง่ายๆหรอกละมั้ง นี่คือตรรกะอันสมเหตุสมผล ยิ่งไปกว่านั้นนักเขียนก็ยังใส่ใจกับความเหนียวแน่นของฐานแฟนคลับด้วย นามปากกาฉูขวงอยู่ในสายแฟนตาซี และเชื่อมโยงกับนิยายแอนวการแข่งขันกีฬา ถ้าเขาอยากเปลี่ยนแนวขึ้นมาจริงๆแฟนคลับก็อาจไม่เห็นดีเห็นงามด้วยก็ได้ ไม่เพียงแฟนคลับคิดแบบนี้ บริษัทอื่นๆในวงการสำนักพิมพ์ก็คิดแบบนี้เหมือนกัน อย่างไรซะในตอนนี้แอนวการแข่งขันกีฬาไม่นับว่าเป็นนิยายเฉพาะกลุ่มอีกต่อไป แม้จะยังเป็นกลุ่มเล็กอยู่เมื่อเทียบกับนิยายกระแสหลัก แต่ในตลาดนิยายเฉพาะกลุ่มจะมีนิยายขายดีสักสองสามเรื่องย่อมไม่ใช่ปัญหา ตราบใดที่ยังเขียนแนวนี้ต่อไป ต่อให้ถูกคงเหลวไหลกว่านี้ก็น่าจะทำยอดขายได้ไม่เลว นอกจากนั้นแล้วด้วยความสามารถในการเขียนแอนวการแข่งขันกีฬาของฉูขวง จะแค่ได้ยอดขายที่ไม่เลวหรือไงกัน สำนักพิมพ์ในอุตสาหกรรมนี้ไม่มีทางดูแคลนฉูขวงอีกต่อไป ทุกคนล้วนมองฉูขวงด้วยสายตายกย่องอย่างที่สุด ไม่แน่อาจมี Prince of Tennis ออกมาอีกก็ได้ ทุกคนถึงกับตกประหม่าโดยเฉพาะสำนักพิมพ์ที่แข่งขันกับคลังหนังสือ Silver Blue อย่างดุเดือด เพราะความเร็วในการปล่อยหนังสือเรื่องใหม่ของฉูขวงออกจะเร็วไปสักหน่อย มีที่ไหนกันเรื่องเก่าเพิ่งจบยังไม่ทันได้พักก็เปิดเรื่องใหม่แล้ว เป็นยอดฝีมือหรือไงกัน ถ้าปล่อยผลงานที่ขายดีออกมาอีกเช่นนั้นสำหรับคลังหนังสือ Silver Blue แล้ว การที่เรื่อง Prince of Tennis จบลงจะไม่เพียงไม่ใช่เรื่องแย่ หนำซ้ำยังเป็นเรื่องดีซะอีกเพราะนั่นหมายความว่าคลังหนังสือ Silver Blue จะมีผลงานที่ยอดเยี่ยมออกมาอีกชิ้นหนึ่งแล้ว ถูกขวงเป็นยอดฝีมือคนหนึ่งไม่ผิดแน่ จุดนี้ในวงการเดาไม่ผิดแต่เรื่องหนึ่งที่ทุกคนเดาผิดกันก็คือหนังสือเล่มใหม่ของถูกขวงไม่ได้เขียนแอนวการแข่งขันกีฬาต่อ หากแต่เป็นแนวที่ทำให้รู้สึกไม่คุ้นเคย นิยายเทพเซียนกำลังภายใน คลังหนังสือ Silver Blue ไม่ได้อุบเงียบ พวกเขาประกาศข่าวว่าถูกขวงจะปล่อยหนังสือเรื่องใหม่ในคืนนั้น บนแบนเนอร์ของเว็บไซต์ในวันต่อมาก็ประกาศประเภทนิยายเรื่องใหม่ของถูกขวง แถมยังโปรโมตตามช่องทางต่างๆเสียยิ่งใหญ่ทำเอาแฟนคลับของถูกขวงอึ้งไปตามกัน อะไรฟอราเนีย นิยายเทพเซียนกำลังภายใน ไม่ใช่การแข่งขันกีฬาเหรอ ทำไมไม่เขียนแอนว่าการแข่งขันกีฬาต่อแล้วล่ะ เห็นอยู่ว่าถูกขวงมีพรสวรรค์ในการเขียนแนวนี้ ต่อให้ไม่เขียนเกี่ยวกับเทนนิส แล้วเปลี่ยนไปเขียนกีฬาอย่างบาสหรือฟุตบอลแทนฉันก็รับได้นะ ข้ามแนวเกินไปละมั้ง ก็คือกระโดดจากการแข่งขันกีฬาดูเดือดเลือดพล่านไปเป็นมหาศึกเซียนปฐมันแล้ว ปัญหาคือพวกผมไม่ชอบอ่านเทพเซียนกำลังภายใน แนวแปลกประหลาดแบบนี้ตกยุคไปแล้ว ถูกขวงคิดอะไรอยู่กันแน่ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว แนวเทพเซียนกำลังภายในไม่มีคนเขียนก็จริง แต่อิทธิพลของเรื่องมหาศึกเซียนปฐมันยังหลงเหลืออยู่ไม่น้อย นิยายเรื่องนี้ถึงขั้นถูกฉายเป็นภาพยนตร์ เป็นความทรงจำในวัยเด็กของใครหลายคน กรอบความคิดที่ทุกคนมีต่อแนวเทพเซียนกำลังภายใน โดยทั่วไปล้วนมาจากผลงานเมื่อหลายปีก่อน แฟนคลับงงกันทั่วหน้า อันที่จริงคนในวงการก็งงเช่นกัน พวกเขาอ่านแบนเนอร์โปรโมทของคลังหนังสือ Silver Blue โดยละเอียด ในนั้นเขียนว่านิยายเรื่องใหม่ของถูกคงเป็นแนวเทพเซียนกำลังภายในจริงๆ คำโฆษณายังอวดอ้างสรรพคุณเสียยกใหญ่ เขียนไว้สองประโยคว่า กระบี่เทพสังหารวางขายในวันที่หนึ่งกรกฎาคม แล้วมาดูกันว่าถูกขวงจะนิยามแนวเทพเซียนกำลังภายในใหม่ว่าอย่างไร ในใจของคนในวงการจำนวนมากพลันเต้นโครมขึ้นมา จะบอกว่าไม่ถูกใจก็ไม่ถึงขั้นนั้น คลังหนังสือ Silver Blue ไม่ได้โง่ ถ้างานที่ถูกขวงเขียนออกมาไม่ได้เรื่องจริงๆ บริษัทพวกเขาจะลงทุนโปรโมทหนังสือเล่มใหม่ของถูกขวงขนาดนั้นทำไม ฝังกลบต้นฉบับไปเลยก็สิ้นเรื่อง แต่ถ้าจะให้บอกว่าถูกขวงเขียนได้ดีขนาดไหน นิยายแนวเทพเซียนกำลังภายในจะเขียนให้ดีได้แค่ไหนกัน ส่วนที่บอกว่านิยามแนวเทพเซียนกำลังภายในใหม่ คนที่คร่ำหวอดในวงการล้วนรู้ดีว่าคำพูดประเภทนี้แค่ดูก็พอ มีที่ไหนกันคำโฆษณาอวดอ้างไปสองประโยค หนังห่วยๆบางเรื่องก่อนฉายก็บอกว่าหนังของตนจะเป็นมหากาพย์แห่งยุคเหมือนกันนั่นแหละ ฉันเข้าใจแล้ว คนในสายงานคนหนึ่งคาดเดา น่าจะเป็นเพราะนิยายที่ชื่อว่ากระบี่เทพสังหารนี้เขียนพอใช้ได้ พวกคุณก็รู้ว่ามักจะมีนิยายที่ถูกจัดให้อยู่ในระดับกลาง จะฝังทิ้งไปก็น่าเสียดายจะตีพิมพ์ก็ขายไม่ดีบวกกับคนแต่งนิยายเรื่องนี้คือถูขวง คลังหนังสือ Silver Blue คงไม่อยากล่วงเกินถูขวง เพราะถึงยังไงความสามารถของถูขวงก็เป็นที่ประจักษ์ทั่วกัน ก็เลยให้โอกาสถูขวงอีกสักครั้ง นักเขียนนิยายขายดีย่อมมีสิทธิ์มีเสียง ต้นฉบับของนักเขียนผลงานที่ขายไม่ดี บรรณาธิการจัดการฝังกลบแล้วก็จบเรื่อง ทว่าต้นฉบับของนักเขียนผลงานขายดี ต่อให้เขียนไม่ได้เขียนดีบรรณาธิการก็ไม่มีทางฝังกลบไปง่ายๆ โดยเฉพาะในเงื่อนไขที่นักเขียนผลงานขายดียืนกรานจะตีพิมพ์ให้ได้ ส่วนมากสำนักพิมพ์ก็จะให้โอกาสเพื่อไม่ให้ผิดใจกับอีกฝ่าย ถ้าเกิดว่าดังขึ้นมาล่ะ สายตาของบรรณาธิการไม่ได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์มีตัวอย่างของต้นฉบับบางส่วนที่ถูกสำนักพิมพ์แรกปฏิเสธ เมื่อนำไปตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ที่สองกลับขายดิบขายดี อีกอย่างเมื่อก่อนนิยายประเภทเดียวกับ Prince of Tennis ก็ไม่ถูกใจคนวงการไม่ใช่หรือไง ฉูขวงคงชอบอะไรแบบนี้ เขาต้องเขียนแนวที่ท้าทายตลอด คนในวงการส่วนมากล้วนยอมรับคำพูดเหล่านี้ บรรณาธิการบริหารของสำนักพิมพ์เฟลออริชกลับรู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ง่ายปานนั้น เพราะคลังหนังสือซิลเวอร์บลูโปรโมทซะอลังการงานสร้างซะขนาดนั้น ถ้าคิดจะปฏิบัติต่อฉูขวงอย่างขอไปทีก็ไม่จำเป็นต้องทำถึงระดับนี้ หรือว่าในนั้นจะซ่อนระเบิดเอาไว้ จะโทษที่บรรณาธิการบริหารของสำนักพิมพ์เฟลออริชสงสัยมากก็ไม่ได้ เพราะที่สำคัญก็คือพวกเขาเคยถูกเรื่อง Prince of Tennis ตบหน้ามาครั้งหนึ่งแล้ว คนระดับเขาถูกคนตบหน้ามาครั้งหนึ่งก็จำฝังใจ ไม่เหมือนกับบางคนที่ถูกตบหน้ามาครั้งหนึ่งก็ยังใช้มุมมองเก่าๆมองเรื่องนี้อยู่เขาเชื่อว่าไม่ใช่เขาคนเดียวที่กังวลเรื่องนี้ ไม่ได้การแล้ว มีปัญหาแล้ว หลีเปยอไม่ได้โง่ เขาซ่อนระเบิดไว้ หัวหน้าบรรณาธิการของเฟลออริชยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่าความคิดของตนมีเหตุผล เดินไปเดินไปมามาอยู่ในห้องทำงานแต่ไม่ว่าจะขบคิดอย่างไรเขาก็จินตนาการไม่ออกว่าแนวเทพเซียนกำลังภายในจะกลายเป็นระเบิดในตลาดหนังสือไปได้อย่างไร ดังนั้นหนังตาเขาถึงได้กระตุกอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกนี้ทำให้เขาไม่สบายใจเอาซะเลย ครั้งนี้ฉูขวงเขียนอะไรกันแน่ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยคนสุดท้ายบรรณาธิการบริการของเฟลออริชรู้สึกทรมานเหลือเกิน และความทรมานนี้ก็จะติดตามเขาไปตลอดทั้งเดือนมิถุนายน เขาคาดหวังให้เป็นสัญชาตญาณที่ผิดพลาด เพราะถ้าหากสิ่งที่เขากังวลกลายเป็นเรื่องจริงขึ้นมา ก็จะก่อให้เกิดความทรมานที่แสนสาหัสขึ้นไปอีก ชีวิตของหลินเยวียนกลับเหมือนเดิมทุกประการ เขาถึงขั้นเริ่มเขียนกระบี่เทพสังหารเล่มสอง การเลื่อนส่งต้นฉบับไม่ใช่นิสัยที่ดี และจะส่งผลต่อรายรับของหลินเยวียน อย่างน้อยในเรื่องการหาเงินหลินเยวียนต้องขยันขันแข็งไว้ก่อน แต่ถึงอย่างนั้นจะให้หาเงินตลอดเวลาก็คงไม่ได้ ตัวอย่างเช่นในช่วงนี้ผู้ล่ววรรณกรรมโทรศัพท์มาหาเขา อยากขอต้นฉบับนิยายสั้นอีกสักเรื่อง ก็ถูกหลินเยวียนปฏิเสธไปเพราะในมือของหลินเยวียนมีเรื่องสั้นเหลือเพียงสองเรื่อง เขาต้องใช้สอยอย่างประหยัดถึงยังไงราคาของนิยายเรื่องนี้ก็ต้องเอาให้คุ้มค่า เหตุผลที่เขาปฏิเสธก็คือ ช่วงนี้ไม่มีแรงบันดาลใจในการเขียนเรื่องสั้น แผนกนิตยสารคลังหนังสือซิลเวอร์บลูก็เคยมาถาม เขาใช้เหตุผลเดียวกันปฏิเสธไปสิ่งที่ทำให้เขาคิดไม่ตกก็คือราคาที่ทั้งสองฝั่งเสนอมานั้นใกล้เคียงกัน รอให้หลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะปล่อยผลงานลงแพลตฟอร์มไหนค่อยเลือกฝั่งที่ให้ผลประโยชน์มากที่สุด ทั้งสองบริษัทต่างก็เชื่อคำพูดโกหกของหลินเยวียน เพราะสำหรับคนทั่วไปแล้วนักเขียนมีแรงบันดาลใจอยู่ทุกวันก็ออกจะแปลกประหลาดไปหน่อย นับประสาอะไรกับฉูควงซึ่งทุกครั้งที่ปล่อยเรื่องสั้นออกมาก็จะเป็นผลงานสุดคลาสสิก และคลาสสิกก็เท่ากับว่าขั้นตอนการผลิตผลงานนั้นลำบากยากเย็น ไหนเลยจะมีผลงานคลาสสิกที่เขียนออกมามั่วๆได้ นิยายคลาสสิกไม่ใช่ผักกาดขาวหนึ่งสักหน่อย นี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่หลินเยวียนปฏิเสธการขอต้นฉบับจากทั้งสองฝั่ง พรสวรรค์เป็นสิ่งที่มีข้อจำกัดอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดเขาสั่งเพลงสุดคลาสสิกจากระบบศักดิ์สิทธิ์เพลง โลกภายนอกคงไม่ได้ประหลาดใจแต่น่าจะตกใจกลัวเสียมากกว่า ดังนั้นหลินเยวียนจึงไม่รีบร้อน เขาขาดแคลนค่าความโด่งดังก็จริง แต่รีบร้อนไปก็ใช่เรื่อง ทางซอย่าฝานยังคงยุ่งกับการแข่งขันของเธอ การแข่งขันรายการสะพรั่งในเดือนมิถุนายนค่อนข้างอัดแน่น ด้วยเหตุนี้เธอจึงลาเรียนติดต่อกันหลายวันแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นทางคณะดนตรีก็ไม่ได้ทำให้เรื่องยุ่งยากแต่อย่างใด วิทยาลัยไม่ได้สนับสนุนให้นักศึกษาเข้าวงการบันเทิงเร็วถึงขนาดนั้น แต่ก็ไม่ได้เข้าไปขัดขวางเส้นทางของพวกเขา ช่วงกลางเดือนมิถุนายนหลินเยวียนกับเจียนอี้ไปยังเวทีประกวดรายการสักครั้งเป็นเพื่อนซอย่าฝานอีกครั้งในครั้งที่สองนี้ที่ทั้งสองมากับซอย่าฝานหลังจากรอบออดิชั่นเหตุผลสำคัญก็คือการแข่งขันในวันนี้ค่อนข้างสำคัญและจะตัดสินว่าซอย่าฝานจะทะลุเข้าไปเป็นหนึ่งร้อยคนสุดท้ายของทั้งประเทศได้หรือไม่ ซอย่าฝานมีปมในใจอยู่เล็กน้อยการแข่งขันสองรอบก่อนหน้านี้เธอไม่ติดหนึ่งในร้อยเลยหนำซ้ำทุกครั้งก็ล้วนเป็นความผิดพลาดที่น่าเสียดายหลินเยวียนกับเจียนอี้ให้กำลังใจเธอและหวังว่าวันนี้เธอจะเอาชนะตัวเองได้ยังไงสักการเข้าไปเป็นหนึ่งร้อยคนสุดท้ายถึงจะมีโอกาสโผล่ไปให้ผู้ชมในฉินโจวเห็นหน้าค่าตา ก็เหมือนกับรอบออดิชั่นเสียงของผู้คนในเวทีประกวดจอกแจ้กอจอแจไปหมด การฟาดฟันเพื่อชิงที่นั่งในหนึ่งร้อยคนสุดท้ายจัดขึ้นพร้อมกันในทุกหัวเมืองใหญ่ถึงจะบอกกว่าหนึ่งร้อยคนแต่ทางเมืองซูก็มีเพียงห้าคนที่สามารถผ่านเข้ารอบไปในท้ายที่สุดถึงอย่างไรในทุกเมืองของฉินโจวก็ล้วนเฟ้นหาแคนดิเดตออกมาฉะนั้นการประกวดรอบที่ซอยย่าฝานกำลังจะเผชิญหน้าต่อไปนี้จึงกดดันมาก ฉันจะไปฉี่หลังเวทีทันทีที่หลินเยวียนและเจียนอี้มาถึงเวทีการแข่งขันพร้อมกับซอย่าฝานเธอก็รีบร้อนออกไปครั้งก่อนหลินเยวียนกับเจียนอี้ยังไม่ทันฉุกคิดครั้งนี้ทั้งสองเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าซอย่าฝานรีบไปเข้าห้องน้ำอย่างแน่นอนนี่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของซอย่าฝานทุกครั้งที่เธอกังวลก็มักจะอยากเข้าห้องน้ำถ้ากังวลเป็นพิเศษโดยทั่วไปก็ถ่ายหนักถ้ากังวลทั่วไปแค่ถ่ายเบาก็แก้ปัญหาได้แล้วถ้ากังวลเพียงเล็กน้อยเข้าไปนั่งในห้องน้ำสักหน่อยก็ดีขึ้นแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องที่ซอย่าฝานจะเอ่ยปากบอกกับทั้งสองผู้หญิงจะค่อนข้างกระดากอายทั้งสองได้ข้อสรุปจากการสังเกตล้วนๆแล้วก็ไม่กล้าเอ่ยขึ้นต่อหน้าซอย่าฝานด้วย ถ้าเกิดถูกฆ่าขึ้นมาจะทำยังไงล่ะครั้งนี้คงจะไปถ่ายเบาสินะเห็นได้ชัดว่ายังกังวลระดับกลางเท่านั้นความกังวลในระดับที่พอเหมาะนับว่าส่งผลดีต่อการแข่งขันแม้ว่าซอย่าฝานจะขึ้นเวทีค่อนข้างค่าแต่ในยามที่เธอขึ้นเวทีหลินเยวียนกับเจียนอี้ก็มองออกว่าเพื่อนรักอยู่ในสภาพที่ใช้ได้อย่างน้อยก็ไม่ได้ยืนท่าหนีบขาอยากเข้าห้องน้ำอยากให้เย่อหยิ่งแล้วก็อยากให้ฉันเพลงที่ซอย่าฝานเลือกเพื่อไปต่อในรอบหนึ่งร้อยคนสุดท้ายคือเพลงติดไฟง่ายระเบิดง่ายนี่เป็นเพลงที่หลินเยวียนเลือกให้ซอย่าฝานด้วยตนเองโดยรวมแล้วเหมาะกับเสียงของซอย่าฝานมากบุคลิกของเธอยังมีมาดที่องอาจผงผางคล้ายผู้ชายครั้งก่อนในการแข่งขันบาสเกตบอลความเร็วที่เธอพุ่งเข้าไปสู้ยังเร็วกว่าหลินเยวียนอยู่หลายส่วนไม่อย่างนั้นคงไม่สนิทกับผู้ชายทั้งสองคนมากขนาดนี้ ซอย่าฝานร้องเพลงนี้ได้เป็นธรรมชาติมากเมื่อร้องจบรอบเวทีก็มีเสียงปรบมือดังขึ้นเกรียวกราวหลังจากกรรมการทั้งสี่คนปรึกษากันเล็กน้อยก็มอบโควต้าเข้ารอบหนึ่งร้อยคนสุดท้ายให้แก่ซอย่าฝานชั่วขณะนั้นเสียงปรบมือก็ยิ่งดังขึ้นอีก เขาจะได้เป็นศิลปินแล้วอยู่ๆเจียนอี้ก็รู้สึกสะท้อนใจขึ้นมาในฐานะนักศึกษาสาขาศิลปะการแสดงความฝันของเจียนอี้ก็คือการได้โลดแล่นในวงการบันเทิงฉะนั้นเมื่อเห็นว่าซอย่าฝานไปไกลขึ้นเรื่อยๆเขาเองก็รู้สึกอยากฮึดสู้เหมือนกันแต่เมื่อเทียบกับการร้องเพลงแล้วหนทางในการสร้างชื่อเสียงด้านการแสดงนั้นยาวไกลกว่ามาก หลินเยวียนพยักหน้าซอย่าฝานกลายเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันจากฉินโจวซึ่งผ่านเข้าสู่รอบหนึ่งร้อยคนสุดท้ายสื่อของทางฉินโจวก็ยังรายงานข่าวบ้างเล็กน้อยเพราะในรอบต่อไปซอย่าฝานจะต้องไปปรากฏตัวในโทรทัศน์นับว่าเรียกแสงให้เมืองซูได้ หลินเยวียนเจียนอี้มองไปยังหลินเยวียนสีหน้าท่าทางขึงขังอยู่สักหน่อยซอย่าฝานเดินไปได้ไกลแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็ต้องพึ่งตัวเธอเองเธอจะพึ่งพานายตลอดชีวิตไม่ได้นายช่วยเธอในเวลาที่จำเป็นก็พอแล้วฉันจะพยายามหลินเยวียนเอ่ยตอบเจียนอี้อยากพูดอะไรต่อแต่เมื่อใคร่ครวญดูแล้วก็ล้มเลิกความคิดแน่นอนว่าในใจลึกๆเขาก็หวังว่าหลินเยวียนจะช่วยเหลือซอย่าฝานไปตลอดแต่เขาก็ไม่อยากให้เรื่องนี้ไปถ่วงหน้าที่การงานของหลินเยวียนจึงทำได้เพียงพูดตะกุกตะกักที่จริงฉัน ฉันรู้ รู้อะไร หลินเยวียนผุดยิ้มเป็นธรรมชาติ เจียนอี้กลอกตา ที่จริงฉันว่านิสัยของนายกับซอย่าฝานไม่เหมาะกับวงการบันเทิงเอาซะเลย นายมีความสุขเหมือนปลาได้น้ำก็น่าจะเพราะตัวเองอยู่เบื้องหลัง หลังจากนี้ซอย่าฝานอาจต้องเดินไปอยู่หน้าเวที นี่แหละคือเรื่องเดียวที่ฉันเป็นห่วง ฉันรู้ว่านายเป็นห่วง แล้วนายไม่เป็นห่วงหรือไง หลินเยวียนยังไม่ทันได้ตอบในตอนนั้นซอย่าฝานก็เดินลงจากเวทีมา นักข่าวหลายคนก็ตามมาห้อมล้อมสัมภาษณ์ หลินเยวียนและเจียนอี้รอจนนักข่าวสัมภาษณ์จบแล้วถึงเข้าไปแสดงความยินดีกับซอย่าฝาน เจียนอี้เอ่ยด้วยรอยยิ้ม เข้ารอบร้อยคนสุดท้ายรู้สึกยังไงบ้าง ฉันไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ ซอย่าฝานวิ่งฉิวไปจนไม่เห็นเงา หลินเยวียนกับเจียนอี้มองหน้ากัน ช่วงเวลาหลังจากนั้นซอย่าฝานไม่มีการแข่งขันอีกแต่ในทุกวันเธอก็ยังพยายามซ้อมมากขึ้นเรื่อยๆเพราะหลังจากนี้จะยังมีการแข่งขันเพื่อเข้ารอบ แปดสิบ คน และ แปดสิบ คนเข้ารอบเหลือ ห้าสิบ คน ตารางการประกวดแม้จะไม่กระชั้นเท่าไหร่ แต่ความเข้มข้นขององค์การแข่งขันก็ชวนให้กังวลมากขึ้นเรื่อยๆ และคนที่กังวลไม่ต่างกันก็เห็นจะเป็นสาขาการประพันธ์เพลง เพราะเวลาในเดือนมิถุนายนเหลือน้อยลงเรื่อยๆเวลาที่ให้ทุกคนสำหรับผลงานซึ่งต้องส่งในการประเมินประจำภาคการศึกษาก็เหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้ว ความสำคัญขององค์การประเมินประจำภาคการศึกษาในครั้งนี้ห่างไกลกับที่ผ่านมามากโข ฉะนั้นแล้วทุกคนจึงงัดความสามารถออกมาหมดตัว ไม่กล้าปล่อยปละละเลยแม้แต่น้อย หลินเยวียนตัดสินใจว่าจะส่งพร้อมทุกคน ถึงอย่างไรเพลงความฝันแรกก็อัดเสร็จเรียบร้อย ไม่จำเป็นต้องขัดเกลาผลงานอีกต่อไป จากคำพูดของอาจารย์ขอเพียงส่งผลงานก่อนกำหนดสิ้นเดือนก็ใช้ได้แล้ว เดือนกรกฎาคมทางวิทยาลัยจะจัดผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบ ส่วนทางคลังหนังสือซิลเวอร์บลูก็มีการเคลื่อนไหว หยางเฟิงส่งข้อความมาหาหลินเยวียน บอกว่าจำนวนการตีพิมพ์เรื่องกระบี่เทพสังหารในระยะแรกคือหนึ่งล้านเล่ม ตัวเลขนี้มากว่าการตีพิมพ์ผลงานชิ้นแรกของหลินเยวียนถึงสิบเท่า และนั่นทำให้หลินเยวียนเกิดความคาดหวังต่อยอดขายผลงานเรื่องนี้ จุดหนึ่งผักกาดขาวใช้เปรียบเปรยว่าทำลวกๆไม่ตั้งใจ ตอนที่หนึ่งร้อยสิบห้าบ้าไปแล้ว แกเขียนเพลงอะไรอะ ให้ฉันฟังหน่อย ทำไมไม่ให้ฉันฟังบ้าง ของฉันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นปะแกสำหรับสาขาการประพันธ์เพลงผลงานในการประเมินประจำภาคการศึกษาในครั้งนี้ ทุกคนดูคล้ายว่าจะอุบเงียบไว้ต่างคนต่างระแวดระวังกันด้วยท่าทีว่าเพลงของฉันยอดเยี่ยมเหลือเกิน น้อยนักที่จะมีคนเปิดเผยเพลงของตนเองล่วงหน้า แต่ถึงอย่างนั้นเวลาก็ดำเนินมาถึงสิ้นเดือน ทุกคนส่งผลงานของตน หลินเยวียนก็ส่งเพลงเช่นกัน ความรู้สึกของนักศึกษาสาขาการประพันธ์เพลงจำนวนมากนั้นเข้าใจได้ ทุกคนที่เลือกสาขานี้ก็ล้วนมีความฝัน อยากเป็นพ่อเพลงและหลินเยวียนก็น่าจะเป็นคนที่เข้าใจผลงานของเพื่อนร่วมชั้นได้ดีที่สุด เพราะเขามีส่วนร่วมในการบรรเลงทำนองให้กับร้อยละเจ็ดสิบของเพื่อนร่วมชั้น หากพูดกันอย่างเป็นกลาง หลินเยวียนรู้สึกว่ามีผลงานของเพื่อนร่วมชั้นบางคนที่ไม่เลวเลย สภาพแวดล้อมด้านดนตรีของฉินโจวง่ายต่อการผลิตนักแต่งเพลงฝีมือดี ไม่แน่ว่าต่อไปในชั้นเรียนอาจมีปรมาจารย์ในวงการถือกำเนิดขึ้นสักคนสองคนก็เป็นได้ จะว่าไปแล้ว หลินเยวียนก็มีความมั่นใจในเพลงความฝันแรกมากทีเดียว ในฐานะหนึ่งในเพลงให้กำลังใจซึ่งมีอิทธิพลที่สุดทั่วบ้านทั่วเมือง ความยอดเยี่ยมของเพลงนี้เป็นประจักษ์แล้วนับครั้งไม่ถ้วน ทว่ามีบางคนอาจยังไม่ค่อยรู้ว่าเพลงนี้ไม่ใช่ผลงานต้นฉบับของที่นี่ แต่เป็นเพลง cover ซึ่งฟ่านเหวยถี หนึ่ง นักร้องแห่งแดนชานมไข่มุกนำมาจากซิงเกิลชื่อดังของนากาจิมะ มิยุกิ สอง ราชินีเพลงจากแดนอาทิตย์อุทัย ชื่อเพลงว่าขี่หลังมังกรเงิน มิน่าละในแดนมังกรถึงได้มีคำกล่าวว่านากาจิมะ มิยุกิได้อุ้มชูวงการเพลงภาษาจีน เพลงจากฮ่องกงและไต้หวันซึ่งคนส่วนมากชื่นชอบในช่วงวัยรุ่น เมื่อโตขึ้นถึงได้เข้าใจว่าที่แท้เพลงเหล่านี้ก็เป็นเพลง cover ของผลงานจากแดนปลาดิบทั้งนั้น ในช่วงสิ้นเดือนเดียวกันนี้แผนกตีพิมพ์ของคลังหนังสือซิลเวอร์บลูกำลังรวบรวมยอดพรีออเดอร์เรื่องกระบี่เทพสังหารจากร้านหนังสือใหญ่แต่ละแห่งจากรายงานของเจ้าหน้าที่ในสังกัดสีหน้าของซืออวินหัวหน้าหญิงแผนกตีพิมพ์ขณะที่พูดดูดีทีเดียว ร้านหนังสือหวาซิน แปดหมื่น เล่มร้านหนังสือหลงเสียง ห้าหมื่น เล่มศูนย์หนังสือปาฟาง สามหมื่น เล่มชมรมหนังสือหยาจื้อ สองหมื่น เล่มร้านหนังสือเตียนเฟิง หนึ่งหมื่น เล่มศูนย์หนังสือสือกวง หนึ่งหมื่น เล่มยอดรวมยังคงดำเนินต่อไปสีหน้าของซืออวินกลับย่ำแย่ลงเรื่อยๆ กองบรรณาธิการของบริษัทเรียกได้ว่ามั่นอกมั่นใจในหนังสือเรื่องกระบี่เทพสังหารนี้เสียเต็มเปี่ยม บรรณาธิการบริหารสั่งการด้วยตนเองดังนั้นจำนวนในการตีพิมพ์ครั้งแรกของหนังสือเล่มนี้จึงสูงถึงหนึ่งล้านเล่มราวกับมั่นใจแล้วว่ายอดขายของนิยายเรื่องนี้ไม่มีทางเลวร้าย ทว่าเห็นได้ชัดว่าตลาดนิยายไม่ได้คิดเช่นนั้นทางคลังหนังสือซิลเวอร์บลูตีพิมพ์เรื่องกระบี่เทพสังหารออกมาถึงหนึ่งล้านเล่ม แต่ถึงอย่างนั้นทันทีที่ซืออวินเห็นผลของสถิติยอดสั่งจองของร้านหนังสือน้อยใหญ่ในฉินโจวรวมกันแล้วก็ยังไม่เกิน สองแสนแปดหมื่น เล่ม อันที่จริงยังมีร้านหนังสือส่วนหนึ่งที่ตัดสินจากผลงานของนิยายเล่มก่อนของฉินโจว น้อยเกินไปแล้วละมั้งลูกน้องของซืออวินซึ่งยืนอยู่ด้านซ้ายมือขมวดคิ้วมุ่นครั้งนี้พวกเราโปรโมทกันยิ่งใหญ่มากตามหลักแล้วยอดสั่งจองไม่มีทางน้อยแต่ตอนนี้ยอดสั่งจองออกจะน้อยไปหน่อยนะครับดูแล้วร้านหนังสือพวกนี้จะเหมือนกับหลายๆสำนักพิมพ์ในวงการคิดว่าเรื่องกระบี่เทพสังหารจะขายไม่ดี นิยายเรื่องใหม่ของชูขวงเป็นแนวเทพเซียนกำลังภายใน ทันทีที่ข้อมูลนี้หลุดลอดออกไปในวงการก็ปรากฏการถกเถียงต่างๆนานาโดยทั่วไปแล้วว่าจะมีสักกี่คนที่ชื่นชอบแนวเทพเซียนกำลังภายใน หลายคนคิดว่าหนังสือเรื่องใหม่ของชูขวงนี้จะต้องขายไม่ออก คลังหนังสือซิลเวอร์บลูยอมตีพิมพ์อาจเป็นเพราะไม่อาจปฏิเสธชูขวงที่ยืนกรานจะตีพิมพ์ ต่อให้หนังสือไม่ได้ห่วยยอดขายก็ไม่มีทางเทียบกับเรื่อง Prince of Tennis ก่อนหน้านี้ของชูขวงได้ ในอินเทอร์เน็ตถึงขั้นมีคนทำแบบสำรวจมาโดยเฉพาะกลุ่มเป้าหมายของแบบสำรวจคือเหล่านักอ่านเรื่อง Prince of Tennis ผู้ที่กรอกแบบสำรวจมีสามตัวเลือกโดยถามว่าพวกเขาสนับสนุนหนังสือแนวเทพเซียนกำลังภายในเล่มใหม่ของชูขวงหรือไม่ ผลลัพธ์คือ หกต่อสามต่อหนึ่ง ร้อยละหกสิบเลือกไม่สนับสนุนร้อยละสามสิบเลือกสนับสนุนและร้อยละสิบของนักอ่านเลือกรอดูก่อน ผลลัพธ์นี้ดูไม่เป็นไปในทางบวกนักสำหรับหนังสือเรื่องใหม่ของชูขวง ในตอนนี้ร้านหนังสือแต่ละแห่งก็แลดูจะเห็นตรงกันไม่ได้ถูกอกถูกใจผลงานใหม่สักเท่าไหร่ดังนั้นยอดสั่งจองจึงค่อนไปทางระมัดระวังไว้ สำหรับซืออวินแล้วก็นับว่าเป็นสัญญาณอันตรายหนังสือหนึ่งล้านเล่มขายออกไปได้ สองแสนแปดหมื่น เล่มงั้นที่เหลืออีก เจ็ดแสนสองหมื่น เล่มคงไม่ได้สูญเปล่าหรอกใช่ไหม เธอตัดสินใจไปคุยกับบรรณาธิการบริหารดูสักหน่อยหลี่เปยอบรรณาธิการบริหารกำลังนั่งเปิดอินเทอร์เน็ตอยู่ในห้องทำงานเมื่อเห็นซืออวินมาก็เอ่ยถามด้วยรอยยิ้มยอดสั่งจองเป็นยังไงบ้างครับยอดรวม สองแสนแปดหมื่น เล่มค่ะสีหน้าของซืออวินแลดูวิตกกังวลหลี่เปยอชะงักไปขายออกไปแค่นี้เองหรือ เขายิ้มกล่าวเรื่องนี้จะโทษร้านหนังสือก็ไม่ได้ถ้าลองคิดกลับกันผมก็คงไม่กล้าสั่งมากถ้าเกิดขายไม่ออกจะทำยังไง ซืออวินแล้วคุณจะให้ฉันตีพิมพ์มาตั้งเยอะแยะทำไมล่ะเนี่ย แถมยังยิ้มแป้นและมีความสุขแบบนี้อีกหลี่เปยอย่อมไม่ล่วงรู้ถึงความคิดในใจของซืออวินรอยยิ้มของเขายังคงสดใสร้านหนังสือสิบอันดับแรกพวกเราได้ยอดสั่งจองใช่ไหมครับซืออวินตอบศูนย์หนังสือจิ้งอันยังไม่ได้ยอดค่ะ หลี่เปยอพยักหน้าออเดอร์ของศูนย์หนังสือจิ้งอันเดียวผมคุยเอง พูดจบหลี่เปยอก็ยกหูโทรศัพท์ซืออวินไม่ได้พูดอะไรรออยู่ด้านข้างอย่างเงียบเชียบ โทรศัพท์ต่อสายติดอย่างรวดเร็วประโยคแรกที่หลี่เปยอพูดก็คือเผยตูสนใจเล่นใหญ่ไหม เล่นใหญ่แค่ไหนล่ะเผยตูผู้จัดการใหญ่ของศูนย์หนังสือจิ้งอันเบ้ปากกล่าวจะมาโน้มน้าวให้ฉันสั่งเรื่องกระบี่เทพสังหารสินะฉันกำลังคิดว่าจะติดต่อนายไปเอามาสักแสนเล่มเป็นไง นายไม่เชื่อใจฉูขวงขนาดนั้นเลยเหรอไม่ใช่ว่าฉันไม่เชื่อใจฉูขวงฉันไม่เชื่อใจแนวเทพเซียนกำลังภายในพวกเราพูดกันแบบไม่ปิดบังเลยนะน้ำเต้าของคลังหนังสือซิลเวอร์บลูของนายขายยาอะไรกันแน่สามหลี่เปยอตอบเสียงเรียบฉันขายยาบำรุงขอนันดี ซืออวินเบ้ปากเธอรับผิดชอบเพียงการตีพิมพ์และจัดจำหน่ายไม่ได้รู้เรื่องนิยายสักเท่าไหร่ เผยตู้หัวเราะขื่นศูนย์หนังสือจิ้งอันเป็นเชนร้านหนังสือที่ยอดขายสินค้าสูงเป็นอันดับห้าของประเทศนายรู้ว่าตำแหน่งผู้จัดการใหญ่นี่ฉันก็เพิ่งนั่งมาได้ปีเดียวแถมยังไม่ได้มั่นคงอะไรด้านล่างมีแต่สายตาที่คอยจับผิดฉันถ้านายแกล้งฉันแรงเกินไปปีหน้าฉันอาจต้องย้ายก้นลงจากตำแหน่ง ถ้าอยากนั่งตำแหน่งผู้จัดการใหญ่ของศูนย์หนังสือจิ้งอันอย่างมั่นคงนายก็ช่วยฉันสั่งไปเลยหนึ่งล้านเล่มซืออวินอยากเอ่ยเตือนหลี่เปยอว่าบริษัทไม่ได้มีสต็อกมากมายขนาดนั้น ทว่าทันใดนั้นสมองก็พลันกระจ่างผู้รับผิดชอบของศูนย์หนังสือจิ้งอันไม่ใช่คนโง่เขลาจะไปถูกคุณหลอกได้อย่างไร เป็นดังคาดเผยตู้หลุดหัวเราะอย่างห้ามไม่อยู่เขากับหลี่เปยอนับว่าเป็นมิตรสหายที่ความสัมพันธ์ไม่เลวน้ำเสียงจึงไม่ได้แฝงความกังวลมากนักไม่ได้ละมั้งเพื่อนเอ้ยนายกล้าตีพิมพ์หนึ่งล้านเล่มเชียวเรื่องนี้นายไม่ต้องสนใจหรอกหลี่เปยอพูดอย่างไม่รีบร้อน เผยตู้กัดฟันงั้นฉันเล่นกับนายก็ได้เอามาห้าแสนเล่มก็แล้วกันเขาไม่คิดว่าอีกฝ่ายจะหลอกตนเท่าหากอีกฝ่ายกล้าหลอกตนหลังจากนี้ก็เท่ากับล่วงเกินศูนย์หนังสือจิ้งอันนอกจากนั้นแล้วทั้งสองก็ยังมีมิตรภาพระหว่างกันคุณค่าของมิตรภาพนั้นสูงกว่ามูลค่าออเดอร์หลายแสนนี้ซะอีก น้อยไปหรือเปล่าพูดมาตั้งห้าแสนเล่มแล้วไม่สู้สั่งไปเลยเจ็ดแสนเล่มหลี่เปยอดวงตาเป็นประกาย เผยตูร้องด้วยความตกใจนายบ้าหรือฉันบ้ากันแน่วะเนี่ยหลี่เปยอกล่าวเสียงสูงเราสองคนไม่บ้าหรอกถ้าจะบ้าก็ปล่อยให้เจ้าพวกซุ่มดูที่ขบคิดด้วยเหตุผลเป็นบ้าไปแล้วกันครั้งนี้ฉันจะทำให้ทั้งชินโจรู้ว่าเชื่อคลังหนังสือซิลเวอร์บลูของฉันแล้วชีวิตจะดีเชื่อฉูขวงแล้วเป็นอมตะนายนี่โคตรเจ้าเล่ห์เลยวะน้ำเสียงของเผยตูซับซ้อนอยู่บ้าง คลังหนังสือซิลเวอร์บลูเติบโตจากสำนักพิมพ์ระดับกลางมาถึงทุกวันนี้ได้ไม่ต้องบอกว่าฉันหลี่เปยอมีความดีความชอบยิ่งใหญ่แต่อย่างน้อยฉันก็ใช้น้ำพักน้ำแรงสร้างขึ้นมานายคิดว่าฉันทำได้ยังไงล่ะเผยตูไม่ได้พูดอะไรสายโทรศัพท์เงียบไปสามนาทีเต็มๆหลี่เปยอเองก็ไม่ได้พูดอะไรเขามีความอดทนมากพอ ไม่มีใครรู้หรอกว่าในใจของเผยตูต้องผ่านการต่อสู้หนักหน่วงแค่ไหน ผ่านไปสามนาทีเขาก็คำรามเสียงต่ำพ่องเอ๋ยกูเชื่อมึงสักครั้งก็แล้วกันเจ็ดแสนเล่มได้รอรับโบนัสกับผลงานปีหน้าได้เลย วางละ อย่าเพิ่งวางโวยเหมือนเป็นลางร้ายเลยฉันต้องตกที่นั่งลำบากแน่สายตัดไปแล้วหลี่เปยอเอ่ยขึ้นเรียบร้อยซืออวินซึ่งได้ยินกระบวนการทั้งหมดถลึงตาโตอ้าปากก็พูดออกมาว่าออเดอร์เจ็ดแสนเล่มแถมยังดีลสำเร็จอีกมีหน้าละคนเขาถึงเป็นบอกอไก่บริหารความสามารถระดับนี้น่ากลัวไปหน่อยแล้วละมั้งแต่ว่าสต็อกของบริษัทหมดเกลี้ยงแล้วถ้าเกิดถึงตอนนั้นเรื่องกระบี่เทพสังหารขายไม่ออกหลังจากนี้ศูนย์หนังสือจิ้งอันก็คงลากคอคลังหนังสือซิลเวอร์บลูลงบัญชีดำละสิ ดีไม่ดีคุณเผยตัวคนนั้นก็คงได้ถูกสต็อกเรื่องกระบี่เทพสังหารฝังกลบมิดแน่นอนจุดหนึ่งฟ่านเหวยฉีหรือคริสตินฟ่านนักร้องและนักแสดงชาวอเมริกันเชื้อสายไต้หวัน สอง นากาจิมะมิยุกินักร้องนักแต่งเพลงและนักวิทยุชาวฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่น สาม ในน้ำเต้าขายยาอะไรกันแน่มาจากในสมัยก่อนซึ่งบรรจุยาในลูกน้ำเต้าโดยที่บางครั้งก็มองไม่ออกว่าเป็นยารักษาโรคอะไรเปรียบเปรยว่าไม่ไว้ใจเจตนาของอีกฝ่าย